ครับพี่น้อง เช้านี้พบพ้อกันกับช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขาครับ พาเจ้าชัยชนะครับออกมาครับ นกเขาโฮมต้นแล้วพี่น้อง ไต่ลงมาตั้งกล้องก็บ่ทัน เสียงเจ้าชัยชนะคูอยู่ผู้เดียวครับ นกป่าเห็นคูอยู่ทีหนึ่งครับ ปู๊นอยู่ ผมลี้อยู่ป่ายาง ทางพุ้นเขาเจ้าก็ตัดไม้ยูคาครับ เสียงดัง บ่ได้ยินพี่น้อง เอาลุ้นไปนำกันครับ เป็นจั่งใดแต่เช้ามื้อนี้นะครับ 7 โมงเช้าออกมาครับ เอาเสียงนกป่าคูนำกันอยู่ครับ โอ้ พุ้นนกป่าบินขึ้นเทิงๆ ครับบาดนี้ ใส่ต้นแคครับ อยู่ไกลพี่น้อง บ่มีหม่องอยู่ มาลี้อยู่ในป่ายางเขาเจ้าครับ เอาจั่งใดลุ้นไปนำกันครับ โอ้ จกข้างเพนียดครับพี่น้อง เข้าทางข้างเพนียด เจ้าชัยชนะก็ดึงเอาอยู่ครับ ขึ้นปีนเพนียดจกตีเลยครับตัวนี้ เป็นนกเสียงกลางครับ เอ้า นกอิหยังน้อคือมาหลายแท้น้อบาดนี้ เอานกป่าคูอยู่ครับบาดนี้ เอาลุ้นลุ้นครับ ลุ้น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  <laughs> หมานบ่หมานครับมื้อนี้ แต่เช้า เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ ครับ พี่น้องเบิ่งนำกันครับบาดนี้ ต้นโตเป็นจั่งใด โอ้ ใจขนาดครับนกตัวนี้ ใส่ เนี่ยครับ ใส่ต้นนี้ครับ ต้นแคครับ ใส่คราวเดียวพี่น้อง บินเข้ามาฮ่วมต้นแล้วคู ขึ้นขี่หลังเพนียดจกเลยครับ พุ้นดิ้นตับๆ อยู่ครับ ลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้ มื้อนี้หมานแล้วเด้อ <laughs> เจ้าชัยชนะครับ พาออกมาแต่เช้าลองเบิ่งครับ เช้าของวันอาทิตย์ เนี่ยครับ ดิ้นยอกๆ อยู่นะครับ แม่นนกเขาบ่ล่ะ ครับ นั่น พี่น้อง นั่นครับ เจ้าชัยชนะครับ เอา บ่ถึง 10 นาทีครับ เอานกลงนำกันเนาะพี่น้อง เอาลงมาเบิ่งต้นโตครับ เสียงเขาเจ้าตัดไม้ยูคาก็แอ้แอ้อยู่ครับ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ครับ เชลยเจ้าชัยชนะครับ ตัวของเดือนมีนาครับ ตัวแรกของเดือนมีนาพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ นี่คือเชลยเจ้าชัยชนะครับ เช้านี้ครับ บ่ถึง 10 นาทีพี่น้อง มาฟลุกจังใดบุ มาพ้อหม่องนกหวงถิ่นห้าวครับ นี่ครับ ครับเจ้าชัยชนะครับ นี่เจ้าชัยชนะครับ เพิ่นก็บ่ห้าวปานใดดอกครับ บ่ห้าวปานใด แต่ว่ากับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ โอ้ ลายงามครับ ลายงามครับ เป็นนกโตสีนวลๆ ครับ เป็นนกเสียงกลาง จักสิแม่นจักกูกครับ จักสิแม่นจักกูก เพราะว่า <laughs> มันบ่ได้ทันได้ยินขันโยนครับ มันเข้ามาฮ่วมต้นเลยครับ เข้ามาฮ่วมต้นแล้วก็คู่ใส่กันสองสามยกแล้วขึ้นเพนียดโจกกันครับ นี่ครับ เอา สิมีของดีบ่ เอา ตรวจสภาพก่อน ขออนุญาตตัดคลิปไปเอานกออกจากเพนียดก่อนเนาะพี่น้องนะครับ เอาลูก เอา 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 เพิ่นบ่ขึ้นปานใดครับ คูเสียงบ่เต็มปานใด เอาลูก เอา นี่ เอา เอาลูก เอา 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 เอาลูก เอา เอา เอาลูก เอา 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 ให้เพิ่นได้ใจแหน่จักหน่อยครับ บ่เคยเอาให้เพิ่นคูใส่จักเทื่อ เอา เฉลยของเดือนมีนาครับ แลงๆ ได้แล้วพี่น้อง กับเจ้าชัยชนะเนาะ เช้านี้ครับ ก็สิเมือเลยล่ะครับ ได้แล้วก็สิเมือเลย เอา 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 นะครับ นี่ครับ ต้นโตครับ ก็ตัวผู้ 100 เปอร์เซ็นต์อยู่ดอกครับ พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสู้กันคัก เข้าฮ่วมต้นแล้วก็โดดใส่แล้วก็คูกอกกอกกอก สามยกสี่ยกแล้วก็ขึ้นปีนเพนียดตีนะครับ บาดนี้ก็โดดไปโดดมาก็โดดใส่ค้อนเลยครับ เอา จังซั่นผมกับเจ้าชัยชนะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้ก็คือสิกลับบ้านเลยครับ มื้อนี้ก็สิกลับบ้านเลยครับ ช่วงเช้านี่แหละ ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจเนาะพี่น้องที่ติดตามช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขา โอกาสหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ